แล้วจอดซื้อข้าวจี่ปาเต้กินก่อนเนี่ย หิวข้าวละ โอ้นี่ร้าน ข้าวจี่ปาเต้เพิ่น เอา ปาเต้จัก สองร้อยนะ ร้อยเท่าไหร่ร้อยจักก้อน <laughs>
สองร้อยกว่า
สองร้อยบาท มามื้อวานนี่จัก
นี่ร้อยหนึ่งก็ได้สี่ก้อน
เออก็นั่นแหละเอาสองร้อย เอา เอาเอาสองร้อยห้าสิบก็ได้เอา ให้มันเป็น จักก้อนสิบก้อนบ่แถมบ่ อะ <laughs> หืม ร้านข้าวจี่ปาเต้ป๊อบของฝากพี่น้องคนน่ะ โอ้อันนี้ก็ ข้าวจี่ อันนี้เพิ่นเฮ็ดไส้หวาน ได้เหรอ
โดยได้สี่ก้อน
สิบ ครับแถมเนาะ หืม อ่าฮึ <laughs> โดยโดยจะได้โดยระบอโดยระบอเนี่ย เอา อันนี้เพิ่นเฮ็ดใส่หยังใส่หวาน อืม พุ่นมึง มันมีแผนกเฮ็ด อืม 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 ได้จักก้อน สิบบ่แถมเลย ฮะ เป็นหยังคือว่าแถมบ่ได้ <laughs> โอ้ยแม่ค้าน้อยเลยเนาะ อ่าครับพี่น้องได้ละพุ่นโอ้ ว่าแม่นน้อยๆตั้งว่าสิบก้อน พุ่นรถก็จักแม่นอีหยังเนี่ย ขนของข้างก็แฮงจะ ไปยากเอา ไปกันพี่น้อง พุ่นรถเพิ่นสิไปเวียดนามบ่เนี่ย ครับผม